อันดับแรกไปเบิ่งสถานีก่อน
เอาเลยเฮาต้องไปเบิ่งว่าเฮาสิไปไสเนาะ
ไปเบิ่งก่อนว่าเฮาอยู่ไส
ตอนนี้เฮาอยู่ไส
ตอนนี้เฮาอยู่สุขุมวิทพี่น้อง ก็เลือกเบิ่งสถานีที่เราจะไปนี่คือตาข่าย
หรือว่าแผนที่เนาะ
แผนที่เอาแล้วบัดทีนี้บ่าวไก่เข้าไปซื้อตั๋ว
เนาะย่างเข้าไปซื้อตั๋ว
เอาเข้าไปซื้อตั๋ว
หม้องเคาน์เตอร์ตั๋วเขาว่าเฮาจะไปไสเฮาก็บอกเขา ว่าเฮาจะไปสถานี สนามไชใช่ไหมเฮาจะไปสนามไชเนาะเฮาก็ไปแจ้งตรงเคาน์เตอร์มันสิมีเคาน์เตอร์1เคาน์เตอร์2เคาน์เตอร์3เคาน์เตอร์4อันเคาน์เตอร์ใดว่างเขาเคาน์เตอร์นั้นเลยพี่น้องเอ้ยเขาก็ต้องอย่าลืมมาต่อแถวตามมารยาทเด้อพี่น้องเด้ออย่าแซงคิวเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย
เอาสิบ่าวไก่สำหรับ พี่น้องฝั่งลาวเฮาคนที่บ่เคยมาแล้วก็บ่เคยนั่งรถที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเมืองไทยนี่ อยากมาซื้อแต่ว่าบ่กล้าเพราะว่าจักสิซื้อตั๋วจั่งใดอันดับแรกเลยบ่าวไก่เฮ็ดจั่งใดเอ้าบ่าวไก่บ่เคย
ถามเขาเลยว่า เฮาสิไปสนามหลวงนี่ ว่าเฮาจากอโศกเนาะจากสถานีอโศกนี่เฮาจะไปสนามหลวงเฮาต้องบอกเขาเลยว่า เฮาสิไปสนามหลวงเฮาต้องไปลงสถานีรถไฟใดสถานีใดเขาสิแจ้งเฮาเลยเฮาว่า ส่วนบ่ไกลมาแรกๆบ่ไกลก็บ่เคยบ่ไปบ่เป็นคือกันบ่ก็ไปแจ้งเขาว่าเฮาสิไปสนามหลวงนี่เฮาสิลงสถานีใดเขาก็บอกเฮาเลยว่าลงสถานีสนามไช เขาก็ย่างขึ้นไปเลยบัดนี้ฮอดสนามไชก็ย่างขึ้นไปโผล่ตรงสนามหลวงเลย
แล้วบ่าวไก่เข้าไปนี่เอาเงินจ่ายเขาแล้วเขาให้หยังมา
ให้เหรียญมาเพิ่นก็ใส่
ไสขอเบิ่งแหน่
นี่ใส่เหรียญมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเฮาสิ ไปสแกนอยู่ตรงทางเข้าเฮาก็แปะใส่ทางเข้าสิมีรปภ.หรือว่ายามคอยให้บริการเฮาอยู่ตลอดชื่อว่าเฮาบ่เฮ็ดบ่เป็น
เอาลองไปเบิ่งก่อนครับวันนี้เริ่มต้นไปเลยไปเฮาบ่าวไก่หลังจากที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรแล้วไปทางไหน
ไป ไปเลยไป
นี่คือทางเขา
อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อพี่น้องเฮาก็ต้องนี่สิมีหม้องสแกนนี่
ที่เรียบร้อย นี่พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย ถ้าสแกนเขามาเลยพี่น้องเด้อ
โอ้หลังจากที่เขามาแล้วพี่น้องด้านล่างนี่คือชั้นใต้ดินโอ
โอ้สุดยอดเนาะพี่น้อง นี่คือชั้น้ใต้ดินนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอยู่เทิง ข้างบนนะชั้นใต้ดินนี่เพิ่นยังสร้างไว้ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเหมือนอยู่ข้างบนเลยพี่น้องเอ้ยเหมือนอยู่ ห้างเหมือนอยู่ในห้างว่าซั่นนะ
มันอยู่ในตึกอยู่ในห้างนะบ่าวไก่เนาะ
เหมือนอยู่ในตึกอยู่ในห้างเลยพี่น้องเอ้ย
หรือว่าอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งก็บ่ได้
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าว
เขาต้องลงไปอีกเนาะเขาลงไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ
มา โอ้มีชั้นบนแล้วก็ชั้นนี้แล้วก็สามชั้นหมดแล้วบ่าวไก่
แม่น อันนี้ชั้นแรกชั้นแรกมีชั้นที่สอง
ยืนชิดขวาได้บ่าวไก่
โอเค เฮาฮอดมาแล้วเฮาลงมาชั้นที่สองเนาะ
ลงมาชั้นที่2แล้วเลือกสถานีที่เราจะไปมีซ้ายและขวาพี่น้องเอ้ยมีไปแล้วก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ โอ
เฮาน่าสิ้ไป นี้
เขาจะไปใช่ปะไก
ไปท่าพระ
ท่าพระแม่นบ่ นี่คือบรรยากาศชั้นใต้ดินพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยว้าย้
โอ ว้าว
ชั้นใต้ดินนี่บอกเลยว่าไอ้เย็นเย็น
แอร์เย็นขนาดพี่น้องเอ๋ย
เย็นขนาดเลย ว้าวนี่
บ่าวบูกับบ่าวไก่จะพากันเดินทางไปสถานีสนามชัย
สนามไส้พี่น้องเอ้ย
นะพี่น้องเอ๋ยจะไปโพอยู่นั่นกับบ่าวไก่อยู่ที่สถานีอโศกมนตรี
แม่นพี่น้องเอ้ย
นะฮะขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาแล้วก็พากันมาลงอยู่สถานีสุขุมวิทอโศกแล้วก็มาลงสถานี
แม่น
MRT ใต้ดิน
แม่นแล้วพี่น้อง
แล้วก็จะพากันเดินทางไปต่ออยู่ที่สนามชัย
แม่นแล้ว
อ้าวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศหรือว่าไปเบิ่งความตื่นเต้นแล้วก็เบิ่งความ เจริญของเมืองไทยไปเบิ่ง สิ่งที่เราบ่เคยเห็น
สิ่งที่นักท่องเที่ยวอยากมาเห็นที่สุดนะ
โอ้มาแล้ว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 โอ้
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ยเฮ้ยเฮาอยู่ฝั่งนี้บ่ไกลเฮาอยู่ฝั่งนี้
แม่เขาอยู่ฝั่งนี้นะเขาต้องไปฝั่งนี้
นี่บ่ไกล
แม่นบ่ เขาต้องขึ้นไปฝั่งนี้เด้
แม่นแม่นแม่นต้องรอถามรถมากก่อนจะค่อยไปพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวไป แต่ว่าส่วนว่าภาพบรรยากาศในรถในขบวนบาโบก็จะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันเป็น
เฮา ชุด
อาจจะไปติดภาพเขามาพี่น้องเนาะเก็บภาพ
ติดภาพติดชุมชนเนาะ
บางบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวก็รอรถมาจะเข้าก่อนสิไปต่อ มาแล้วมาแล้วบ่ไกลไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้คนคือเต็มเลยวะ โอ้ ไปขึ้นรถเอ้า
สถานีสนามชัย สนามชัย
พอแล้วสถานีสนามชัยพี่น้องเอ๋ย
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เนี่ย
สนามชัย Station.
ว้าว นี่แหละ คือการนั่งรถไฟฟ้า
Please mind the gap between train and platform.
ของบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวพอแล้วบ่าวไก่
ไปไป
ไปไป พอแล้วนี่
ว้าว
สถานีสนามชัย อ้าวแล้วก็มาเบิ่งป้ายว่าเขาสิขึ้นไส
เขาจะไป
พอไกลด้านบนนี่คือให้ไหลเลยล่ะเขาจะขึ้นไปเนี่ยจะเอเลย
แม่นบ่
แมนแมน
ไปไป อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
ปึ๊บตรงนี้บางบ้าภาษีเจริญอ่ะ
ว้าว
มาขึ้นพี่ว่าใครมาขึ้นกลางพี่
ก็ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีรีบพร้อมเด้นี่
ว้าว ลิฟต์นี่ฮอดข้างบนเลยเหรอ
แมนแมนแมน
ว้าว
นี่แหละคือไฮไลท์บ่าวไก่เดี๋ยวจะพาบ่าวไก่ไปเบิ่งภาพบรรยากาศของ
แม่นบ่
ภาพบรรยากาศของสถานีสีสวยงามคือจังพระราชวัง
แม่นบ่
งื้อบ่าวไก่
เห็นอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ชิดขวาชิดขวา
ขวาเนาะ
เอาขึ้นไปขึ้นไป
อ่า
เตรียมตัวเตรียมใจเลยเจ้า
ตึบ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 
ฮะ เติมนี่ยัง
นับถอยหลัง
นับถอยหลังไม่หงายท้องนั่นตัวหลังนะ
ถอยจะได้กับบ่ได้มันได้เลื่อนขึ้นเทิงถอยอยู่คือเก่า
อย่า นับเด้อนะ
แม่นบ่นับเลื่อนหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
มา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 เบาไกล
ว้าวว้าว
เดี๋ยวเห็นหน่อยนึงเดี๋ยวเห็นหน่อยนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปุ๊บเห็นแสงไฟหน่อยนึงเอ้าขึ้นไปขึ้นไป
แม่งว่าสีแดงๆเนาะ แม่งว่าสีแดงๆหน่อย ว้าวว้าว
ว่ามันลิปสติกเด้สีแดงพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาด้านบนเป็นสถานี
โอ้โห
สนามชัยพี่น้องเอ๋ยเป็นสถานีที่
เหมือน โอ้โห
คือจังพระราชวังพุ่น
ว้าว
คือ
ป๊าดโ
โธ่บ่าวไก่วะ
อ้โห โอ้โหอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ปาด
ฟ้ามหานคร สาย เฉลิมรัฐมงคล
เฉลิมราชมงคล
โอ้
สถานี สวยงามขนาดบ่าวไก่ยังกับพระราชวัง
เหมือนเป็น เนรมิตมาเลยเนาะเหมือนเนรมิตมาเหมือนสร้างเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวนี่แหละคือการหยังก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนะ
ปาจาก
เข้ามา เห็นอันนี้ภาพแค่ย่อยๆเนาะย่อยๆ
สำเนียงได้ไกลขนาดเฮาขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องด้านซ้ายและด้านขวาจะมีบันไดเลื่อนและขาขึ้นและขาลงอย่างสะดวกสบายนะพี่น้องนะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย นี่คือสถานปัตยกรรมเพิ่นจะจำลองภาพกำแพงของวัดพระแก้ว
เหมือนอยู่ใน เหมือนกำแพงวังเนาะกำแพงวัดก็ว่าได้
ฟังนี่ฟังนี่ เบิ่งก่อนบ่าวไก่งามบ่ งามบ่พี่น้องงามบ่นี่คือความงาม
แม่น มี ลิฟต์ได้บ่โบ
มีลิฟต์พร้อม
เออ
มา
ว้าวว้าว
มีลิฟต์พร้อมพี่น้องเอ๋ย
มีลิฟต์พร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ ลงสั่นข้างล่างนั่นลิฟต์
ลุ่นไป สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อ
เบิ่งเอาความงามมีคุณค่าพี่น้องเอ๋ย
ว้าว ว้าว
นี่แหละคือความทันสมัยที่ผสมผสานความเป็นไทยพี่น้อง ความทันสมัยที่สวยงาม
ยัง คงอนุรักษ์ ภาพเก่าๆเนาะภาพเดิมๆมนต์เสน่ห์ของ
คือมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
นี่แหละคือว่าเป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
ด้วยความเป็นไทยด้วยความที่สวยงาม
ว้าว
ปาด โอ้พี่น้องเอ๋ย
สมงามเถอะสมงาม
งามอีหลีงามบ่หรอ
สวยงามอีหลี
<laughs> งามกระเดือกงามกะลอโอ้ บ่าวไก่ สวยงาม มื้อนี้บ่าวไก่นัดไผมื้อนี้ อุ้ย
มื้อนี้มานัด
นัดผู้ใด
บ่อ้วนไว้
สบายดีบ่าวอ้วน
สบายดี
โอ้บ่ได้พบพ้อ FC
โอ้ยมาถ่าแต่โดนๆอุตส่าห์ให้ลงไปทางล่างพู
เออโอ
เออ้
ยโทษทีโทษที
ทักทายทักทายกันดูหน่อย
อ่ะสบายดี
สำเร็จไอ้ไก่
จะโห
บ่ได้พ้อกันเฮิงล่ะ
แม่น
จับมือกันปานรัฐนายกรัฐมนตรีเนาะ
แม่นเป็น
แม่น
ประเพณีบ้านเฮาจังซี่นะ
โอ
ประเพ้ณีบ้าน
ยสุดยอดเลยดิ
มาฮอดแต่โดนๆบ่เห็นมาจากเถื่อเมื่อปะสิบ่วะ
เอาฟังนี่ฟังนี่ มาแล้วพี่น้องนี่คือความงามที่ผสมผสานความเป็นไทยพี่น้องหลังจากที่ บ่าวโบเดินทางมาแต่ สุขุมวิทกับบ่าวไก่
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่คือ สถานีที่สวยงามที่สุดก็ว่าได้อาจจะบ่ที่สุดแต่ว่าบ่าวโบมักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็น
แม่น
ลวดลายและ สถาปัตยกรรมที่ลวดลายแบบ ไทยๆนะบ่าวไก่นะนี่คือมนต์เสน่ห์
แม่นมาแล้วต้อง ถ่ายรูปไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปไว้
มา
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาจุดนี้นะพี่น้องจะเดินทางไปวัดพระแก้วหรือว่าไป ตรง พระราชวัง
พระราชวัง
ต้องขึ้นมาตรงสถานีก่อนสิ่งอันดับแรกที่เห็นก็คือออเดอร์คือนี่สถานีเพิ่นยกมาไว้บนที่นี่เลย
ต้อง มา แม่นต้องมาเก็บภาพบรรยากาศไว้ก่อนนะที่ว่า
งามขนาดพี่น้องเลย
อิหยังก็ มาเสิร์ฟก่อนอยู่นี่ว่าซั่นซะ
สิ่งที่ว่า บ่พลาดนะหรือว่าสิ่งที่ว่าบ่เดาว่าทุกคนที่ขึ้นมาจุดนี้มาเห็นปึ๊บอดบ่ได้แน่นอนที่จะต้องถ่ายเซลฟี่ภาพบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะนี่ ป๊าดพี่น้องเอ๋ย
โคมไฟก็แบบโบราณโบราณเนาะ
สวยงามอารามลังทองป๊าดพี่น้องเอ๋ย
ว้าว
อีกจุดหนึ่งมุมนี้ นักสังภาพมาพี่นักสังภาพถ่ายจุดนี้เนี่ยสิได้เห็น ด้านนี้ยาวๆเลยพี่น้องนี่คือทางออกที่จะขึ้นไปสถานีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวบุกับบ่าวไก่มาแล้ว ไปได้มื้อนี้
มักแห้ง
มักแห้งโอ้โห
มักแห้งมักแห้งอยากมาอีกเทื่อนึงอยู่เพราะว่าบ่ไกลเคยมาแต่เทื่อนึงมาตอนนั้นคือว่ามาแบบรีบด่วนเนาะมากับฟ้าวเมื่อ
จังซี่บ่าวไก่จังซี่ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปด้านบน จะไป รับชมบรรยากาศของพระราชวังกำแพงเพชรมื้อนี้บ่าวบ่มีเซอร์ไพรส์เนาะจะชวนบ่าวไก่กับบ่าวอ้วนเข้าไปนมัสการหรือว่าขอพรจากองค์พระแก้วมรกตที่ป้
แม่น โอ
ระดิษฐานอยู่ด้านใน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> สำนี้ก็พี่น้องบ่าวโบเองก็ที่ว่าสิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าผู้ชมท่านใดที่อยากเบิ่งคลิปบ่าวโบหรือบ่าวไก่และก็บ่าวอ้วนติดตามในทางคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณา
บ่ แม่นครับแม่นแล้วไปแล้วสบายดี
ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี สบายดี บ๊ายบาย